สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปทำงานด้วยกันนะคะ เออเป็นเพื่อนกันนะคะวันนี้หนาวมากเลยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เออ วันนี้หนาวมาก ตอนนี้นะคะสององศานะคะ เอ่อเมื่อวันสองวันที่แล้วยังอยู่ที่ ยี่สิบสามองศาอยู่เลยนะคะเออสามวันที่แล้วอยู่ที่ยี่สิบสามองศานะคะ แล้วก็เมื่อวานก็ อยู่ที่แปดองศาแล้วก็หกองศานะคะ เพื่อนๆถามมาว่าเอ้ยคุณตุ๋ยเมื่อวานหายไปไหน <laughs> ตุ๋ยต้องขอโทษด้วยเมื่อวานแบบ ร่างกายไม่ไหวจริงๆน็อกค่ะเมื่อวาน คือ ด้วยความที่เออใจใจอ่ะใจอ่ะเรามันสู้อยู่แล้วแต่ ร่างกายสังขารมันไม่สู้ด้วยนะคะ อืม เราก็คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกอุณหภูมิมัน ฮวบฮาบกระทันหันแบบนี้เราคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอก คือคิดแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติ เออใจเราอ่ะนะมันเออก็คิดแต่ว่าเป็นธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงกระทันหันมันก็เป็นธรรมชาติอ่ะ คิดอย่างนั้นนะคะ แต่ สังขาร <laughs> สังขารไม่คิดตามนะคะ เออก็เลยน็อกเมื่อวานค่ะ คือทีแรกตุ๋ยก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกก็ เออ ไม่น่าเป็นอะไร แต่พอเมื่อวานนะคะมีเลือดกำเดาไหลไหลออกมาแบบไม่รู้สาเหตุนะคะแล้วก็ปวดหัวมากด้วย ก็เลยคิดว่าเป็นเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะก็เลยเมื่อวานกินยาแล้วก็น็อกเลย <laughs> หลับแบบเออแทบจะไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ ก็เลยนี่ละค่ะเมื่อวานก็เลยไม่ได้ไปทำไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะแล้วเมื่อวานเป็นวันหยุดด้วยโชคดีที่เป็นวันหยุดนะคะ ก็ได้พักผ่อนเต็มที่นะคะ วันนี้ก็ กล้องไม่ค่อยดีเลยต้องขออภัยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะวันศุกร์ วันหยุดเอ่อวันเกิดจักรพรรดินะคะ ก็เป็นวันหยุดติดต่อกันสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แต่วันนี้ตุ๋ยทำงานนะคะ พยากรณ์อากาศเราบอกว่าวันนี้หิมะจะตกนะคะ ตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะ แล้วสักพักน่าจะเป็นหิมะนะคะ ก็นี่แหละค่ะ อากาศแปรปรวนมากเลยนะคะ แบบเออ เราก็ทำใจแล้วแหละ แต่สังขารเรามัน <laughs> มันไม่ไหวก็คือไม่ไหวอะเนาะ เออ แล้ววันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ไปทำงาน อืม ก็นี่ละค่ะ แล้วมีเพื่อนๆคอมเมนต์ถามมาว่า อยากมาเที่ยวญี่ปุ่นช่วงซากุระบาน ดอกซากุระบานช่วงไหน เอ่อ แถวบ้านตุ๋ยนะคะ จริงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยประมาณปลายเดือนมีนาคม ต้นเดือนเมษานะคะ จนถึงกลางเดือนเมษาเนี่ย ช่วงเนี้ยซากุระจะบาน แต่ ด้วยสภาพภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ต้นเดือนมีนาดอกซากุระก็บานเต็มที่แล้วนะคะ ประมาณปลายเดือนมีนาเนี่ย ดอกซากุระร่วงหมดเลยนะคะ แถวบ้านตุ๋ยเนี่ย แล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ตุ๋ยดูข่าวนะคะ ที่สวนอูเอโนะนะคะ ดอกซากุระเริ่มบานแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยแถวบ้านเนี่ยก็ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เริ่มบางบางบางดอกก็บานแล้วนะคะ ปีนี้เป็นอะไรที่เดายากมากเลยนะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่อากาศด้วย พออากาศอุ่น อืม ดอกไม้ก็บานเร็วนะคะ ซากุระก็บานเร็ว เอ่อ บางคนก็อยากมาเที่ยวให้ตรงกับช่วงซากุระบานนะคะ มันก็ต้องแล้วแต่ที่นะคะ แล้วเวลาที่เรามาเราต้องหานะคะ ว่าที่ไหนยังบานอยู่ ยังที่ไหนยังไม่บานนะคะ มันก็จะไล่มาเรื่อยๆนะคะ ทางเหนือ ทางเหนือลงมามันก็จะบานช้านะคะ แถวโตเกียวเนี่ยก็จะบานเร็วเพราะค่อนข้างอุ่นนะคะ อุ่นเร็ว อืม แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาว่า คุณตุ๋ยอายุเท่าไหร่ เออ <laughs> เออ ตุ๋ยก็ เออเนาะ ไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องอายุเท่าไหร่ เออ ตุ๋ยนะคะ อายุสามสิบห้านะคะ สามสิบห้า เชื่อไหมคะ แต่ว่าหน้าแก่เฉยๆนะคะ หน้าแก่กว่าอายุ อายุสามสิบห้า ซะเมื่อไหร่นะคะ <laughs> กลับตัวเลขเอานะคะ กลับตัวเลขเอา เออ ตอนนี้อายุห้าสิบสามแล้วค่ะ ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะคะ วัยใกล้จะเกษียณแล้วนะคะ <laughs> เออ อย่าตกใจนะคะ หน้าแก่กว่าวัยนิดนึง อืม ธรรมชาติเนาะ ช่วยไม่ได้ ธรรมชาติ ห้าสิบสามแล้วค่ะ แบบเออ ไม่ค่อยได้พูดถึงอายุของตัวเอง พอพูดก็ตกใจเหมือนกันนะ โอ้ เราอายุเยอะขนาดนี้แล้วเหรอ อืม อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ อย่าซีเรียส <laughs> แต่ใจตุ๋ยอะอยู่ประมาณยี่สิบ อืม อายุมันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่ใจเราอยู่ที่ยี่สิบ เราไม่แก่นะคะ <laughs> เราไม่ยอมแก่ ตอนนี้ละค่ะ ก็เพื่อนๆถามมา ตุ๋ยก็มาตอบเรื่องอายุด้วยนะคะ เออ ด้วยสภาพดินฟ้าอากาศแล้วเมื่อวานก็ อย่างที่บอกอะค่ะ อากาศมันเปลี่ยนเราก็น็อกเลย <laughs> ด้วยความที่วัยรุ่นเหลือน้อยนะคะ วันนี้ <laughs> ทำไมตุ๋ยแต่งตัวแบบโอ้โหเหมือนหนาวจัดหนาวจริงๆนะคะ สององศาเนี่ย ยิ่งอยู่ในรถเนี่ย ปรับอุณหภูมิก็แล้วกว่าจะอุ่นได้นะคะ กว่าจะอุ่นได้ก็ใช้เวลา หนาวหนาวจริงๆนะคะ พอเราวัยรุ่นเหลือน้อยนะคะ ร่างกายเรามันความต้านทานต่างๆ มันก็ลดลงนะคะ <laughs> เออ ต่อให้ใจเป็นวัยรุ่นแค่ไหน ต่อให้ใจสู้แค่ไหนนะคะ สังขารมันไม่ให้ มันก็คือไม่ให้นะคะ สังขารมันไม่เที่ยง อืม โอ้ วันนี้น่าจะถึงที่ทำงานเร็ว ไม่ค่อย รถไม่ค่อยติดนะคะ รถไม่เยอะ วันหยุดด้วยนะคะ แล้วอากาศนะคะ บรรยากาศแบบ โอ้โห อยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันเหมาะกับการนอนมากเลยนะคะ <laughs> บรรยากาศวันนี้มันไม่เหมาะกับการไปทำงานเลยนะคะ มันเหมาะกับการซุกอยู่ใต้ผ้าห่มเลยนะคะ แบบนี้แบบ โอ้โห อากาศครึ้มๆ ฝนปล่อยๆ แล้วก็ โอ้ย หนาวๆ แบบเนี้ย อืม เมื่อเช้าไปส่งคุณสามีที่สถานีรถไฟเสร็จแล้วก็กลับบ้าน ก็เข้าไปซุกในที่นอนอีกรอบนึงนะคะ ปรากฏว่า เออ ซุกยังไม่ถึงสิบนาทีลูกสาวโทรมานะคะ เพราะว่าเวลาที่นิวซีแลนด์กับญี่ปุ่นมัน มันต่างกันนะคะ ที่นู่นเร็วกว่าญี่ปุ่นสี่ชั่วโมงนะคะ ก็กำลังจะไปเรียนก็โทรมาหาแม่บอกคุณแม่ตื่นคุยเป็นเพื่อนหนูหน่อย หนูเหงา <laughs> นั่นไง ก็เลยไม่ได้นอนเลยนะคะ ก็เออคุยกับลูก กว่าเขาจะออกจากบ้านนู่นแหละ จนขึ้นรถบัสนู่นแหละ ค่อย ค่อยได้เป็นอิสระนะคะ อืม ก็บอกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลยในแต่ละวัน ก็ไม่อยากกลับนะคะ ก็ อืม ไม่อยากกลับ แต่ถึงเวลาก็ต้องกลับนะคะ <laughs> เออ นี่แหละค่ะ ชีวิต ชีวิตคนอยู่ต่างประเทศนะคะ มันก็ไม่ได้สบายเหมือนกับ ชีวิตคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ไม่ต่างกันเลย ชีวิตเหมือนกันแหละ ต้องทำงานนะคะ อืม อยู่เฉยๆก็เสียดายเวลา <laughs> อยู่บ้านเฉยๆก็ได้ แต่ไม่อยากอยู่นะคะ เพราะว่า อยู่ก็เหมือนชีวิตไร้ค่า ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ โอ้วันนี้โชคดีรถน้อยน้อย ติดแต่ไฟแดง อืม หนาว เอาไงดีเนาะวันนี้ถ้าหิมะตกหนักก็อาจจะได้กลับเร็วนะคะ เพราะว่า <laughs> รถล้อรถนะคะ มีปัญหาเรื่องล้อรถนะคะ ถ้าหิมะตก ถนนลื่น เข็ดเลยนะคะ รอบก่อนที่ที่ตุ๋ยลงคลิปไปเนี่ย โอ้โห หิมะหนักหน่วงแบบ ทีแรกก็คิดว่าไม่เป็นอะไรนะคะ กลางวันอ่ะไม่เป็นอะไร แต่ก็ตอนกลางคืนดึกๆอ่ะไปรับคุณสามีที่สถานีรถไฟนะคะ ตอนนั้นหิมะมันตกหนักแล้วมันก็อุณหภูมิมันดาวก็คือมันลงเร็วมาก แล้วก็ทำให้บางส่วนที่มันไม่ละลายมันก็กลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ทีนี้ขับรถมันก็ลื่นนะคะ บอกโอ้โหตกใจมากเลย กลัวมากเลย กลัวจะเอาไม่อยู่นะคะ คือถ้ารถถ้ามันได้ลื่นแล้วเนี่ยมันประคองยาก ต้องปล่อยให้เขาลื่นไปของเขาอ่ะ จนเขาหยุดเองนั่นแหละ เออ เพราะว่าถ้าเขาลื่นเนี่ย เราไปแตะเบรกแตะอะไรก็ไม่ได้ ก็ได้แต่ประคองแบบ เออ ประคองพวงมาลัยอยู่ในรถนี่แหละค่ะ แต่ประคองก็เอาไม่อยู่หรอกค่ะ ก็ต้องปล่อยให้เขาลื่น ไปให้เต็มที่ จนเขาหยุดเองนั่นแหละ โชคดีที่ไม่ไม่ไปชนอะไรแล้วก็ไม่ชนคนนะคะ ไม่ชนรถคันอื่นแล้วไม่ชนคนอันเนี้ยโชคดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลื่นแล้วไปชนรถคันอื่นเนี่ยโอ้ยซวยเลย อันนั้นน่ะร้ายสุด ไปชนคันอื่นแล้วก็ ไปชนของอย่างอื่นเนี่ยโอ้ไม่ดีเลย วันนี้มาถึงเร็วนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มาบอกอายุเพื่อนๆที่ถามมานะคะ แล้วก็ มาบอกเหตุผลที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็นี่แหละค่ะ สภาพ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับความห่วงใยที่ตุ๋ยหายไปวันหนึ่งก็เออทักทายเข้ามา ก็ ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ มาทำงานกับตุ๋ยนะคะ <laughs> ขับรถมาเป็นเพื่อนเออสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ